เริ่มเก็บได้หลายผลแล้วนะคะ แล้วก็ทยอยออกกันใหม่เต็มเลย นี่ ดูสิ นี่ ติดบ้างร่วงบ้าง ไปตามเรื่องนะคะ แต่ก็เริ่มมีเยอะค่ะ เริ่มติดเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดู ต้นอื่นสิ พอมีไหม บางต้นก็มีเยอะนะคะ นี่ต้นนี้ต้นเล็กนิดเดียว แต่ติดผลเยอะเหมือนกันเลย อ๋อ นี่ค่ะ นี่เมื่อกี้เก็บไปให้ลูกค้าชิม อยู่หลายผลเลยค่ะ นี่ โอ้เหลืองแล้วเนี่ยค่ะ ไหนมาดูต้นอื่นสิ พอมีไหม ต้นนี้ก็กำลังติดดอก เล็กๆ นี่ ว้าว นี่ค่ะ ต้นนี้ผลใหญ่แล้ว นี่ อ๋อท่านไหนอยากชิมเอบิวแวะมานะคะ เริ่ม มีผลให้ชิมบ้างแล้วค่ะ เมื่อกี้เราเห็นอยู่แวบๆลูกใหญ่มาก เดี๋ยวไปเดินไปชม ว้าว โอ้ ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มาก โอ้ สวยมากเลยค่ะ เอบิว BerryCU นะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ ที่นี่ BerryCU นะคะ พอดีเราเดินมา ชมแปลงเอบิว ก็เลยมา รีวิวให้ดูว่า ปีนี้ติดเยอะเหมือนกันนะคะ อ๋อ เริ่มติดลูกเล็กลูกน้อย ต้นนี้เยอะเลยค่ะ นี่เริ่มใหญ่ละ นี่ นี่เลย นี่เลยค่ะ อืม มีทุกช่อเหมือนกันนะเนี่ย ต้นนี้ดกมากเลย นี่ค่ะ อืม ลูกเล็กลูกน้อย เต็มไปหมดเลย ที่เก็บผล สำหรับให้ลูกค้าชิมก็ พอมีแล้วนะคะ เอบิวอายุหนึ่งปีเก้าเดือน นี่ค่ะ ต้นสวยอย่างนี้เลย ต้นแค่นี้เองนะคะ หนึ่งปีเก้าเดือนค่ะ ติดผลตั้งแต่หนึ่งปี ครึ่งเลยค่ะ